สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญ ลุยเดี่ยวอีกแล้วค่ะวันนี้
เดินต่อค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้เดินมาสองคน พอมาถึงถนนแล้ว ตัวเล็กก็กลับ ค่ะงอน ส่วนแม่ก็ง้อไม่เป็นด้วย เพราะว่าเขาโตแล้ว ยิ่งง้อก็ยิ่งไปค่ะเพื่อนๆเลยปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง คือ แม่เพ็ญจะไปชายหาดเดินออกมากับลูกก็อย่างที่บอกนะคะจะไปที่ห้าง ทีนี้มาเจอคุณแม่แกจะมาขึ้นรถสองแถวก็เลยขึ้นมาด้วยมาถามแกเป็นการเรียนรู้แกจะไปที่สนามบิน แล้วแม่เพ็ญก็จะนั่งรถไปกับแกแต่ไม่ลงค่ะเดี๋ยวอ้อมค่ะเพื่อนๆเรียนรอบค่ะ เรียนรู้ปู หัวหิน <laughs> ตอนนี้ก็สองแถวค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นั่งเล่นชมแดด <laughs> ตอนนี้รถก็มาสุดสายแล้วค่ะ ทีนี้รถก็จะย้อนกลับไปที่เก่าที่ยายเพ็ญขึ้น ที่เก่าที่แม่เพ็ญขึ้นเมื่อกี้ค่ะคุณป้าลงรถเมื่อกี้นี้ค่ะ ส่วนแม่เพ็ญก็จะไปต่อ เที่ยวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพ็ญถึงชายหาดแล้วค่ะที่เห็นก็ ว่าเป็นชายหาดชายทะเลค่ะเพื่อนๆลงรถสองแถวมา ก็มาลงที่ตลาด แล้วรถสองแถวก็บอกว่าให้ขึ้นไปนิดนึงที่สี่แยกไฟแดง ก็จะมีทางเข้า ทะเลเพราะว่าแม่เพ็ญถามว่าไปทะเล ไปทางไหนไกลไหมเดินไปได้ไหม สองแถวบอกว่าขึ้นรถก็ได้เขาก็อยากให้เราขึ้นรถเนาะแล้วเดินไปได้หรือเปล่าเดินก็เดินได้อยู่เขาว่าอย่างนั้น <laughs> แม่เพ็ญก็เลยถามว่าแล้วจะไปลงรถที่ไหนเนี่ยตรงไฟแดงนี่เองไกลไหมบอกไม่ไกลเขาว่าอย่างนั้นแม่เพ็ญเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเดิน ไปเรื่อยๆก็แล้วกันเพราะว่าเป็นการเรียนรู้ด้วยถ้าเดินแล้วมันจะ ได้เรียนรู้ได้เห็น ก็เลยเดินมาค่ะ เดินเข้ามาในซอยลึกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆลึกมากแต่ว่ามันมีอะไรน่าดูมากเลย ตอนที่แม่เพ็ญขึ้นจาก ซอยที่แม่เพ็ญออกมาจากที่พักนะคะ เห็นรถสองแถว มาก็ คันแรกก็ยืนมองอยู่พอคันที่สองมา ก็คิดอยู่ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น พอ เห็น คุณยายหรือว่าคุณแม่นะคะแกก็ ดูแข็งแรงดูว่าอายุมากอยู่แต่ว่าแกดูแข็งแรง ก็เลยถามคุณยายว่ารถคันนี้ไปถึงไหน ไปไกลไหมแล้วมันกลับมาที่เก่าไหม แกก็อธิบายค่ะแกบอกว่ามันมี จากที่นี่ไปถึงสนามบิน3ป้ายพอถึงสนามบินแล้วก็ย้อนกลับมาที่เก่าตรงนี้ตรงที่แม่เพ็ญขึ้น แม่เพ็ญก็เลย นั่งรถไป ลงที่สนามบินกับแกที่สนามบินนั้นมันเป็นทางโค้งกลับค่ะแกบอกว่าแกอยู่ที่นั่นไม่ไกลจากสนามบิน ก็เลยนั่งไปแกลงแม่เพ็ญก็เลยต่อแกบอกว่าให้ไปลงตลาดก็ได้แล้วก็เดินข้ามมา ก็เลยทำตามแกบอกค่ะ ก็ถามแท็กซี่มาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอ คนไทยค่ะ เดินกับสามี คุยภาษาสวีเดนห่างๆรู้สึกว่ามันชินๆหูแว่วๆมันคุ้นๆนะคะก็เลยเข้าไปถาม แกก็ขึ้นรถสองแถวแล้วจะไปเที่ยวหรือไงเนี่ยค่ะก็เลยถามว่าอยู่ประเทศอะไรรู้สึกว่าภาษาคุ้นๆ แกบอกว่าอยู่ที่สวีเดนก็เลยคุยกันนิดหน่อยค่ะ ทำความรู้จัก แม่เพ็ญก็บอกว่าอยู่นอร์เวย์เขาก็บอกว่าอยู่สวีเดนก็แค่นั้นค่ะทีนี้ก็แม่เพ็ญก็เดินต่อ พอเดินเข้ามาก็เดินไกลอยู่ค่ะข้ามสะพานมาตรงไฟแดงตรงที่สองแถวบอก เข้ามาในปากซอยรู้สึกว่าลึกลึกแต่ก็เพลินค่ะเพราะว่ามันมีร้านขายของทั้งสองฝั่ง ทีนี้พอมาถึงมาเห็นทะเลก็เลยนึก อ้าวตายแล้วลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูเพลินเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญเดินชมแล้วก็เพลินคิดนั่นคิดนี่ ข้าวของเยอะแยะค่ะเป็นกระเป๋าเป็น หมวกเป็นเสื้อผ้าทั่วๆไปเลยค่ะที่ไหนก็มี เหมือนกันนะคะ เพลินแล้วก็มีโรงแรมทั้งสองฝั่งโรงแรมนั้นโรงแรมนี้สวยๆค่ะก็คงจะแพงเพราะว่ามันใกล้กับทะเล ทีนี้ก็เลยเดินลงมากะว่าจะ หาที่นั่งสักหน่อย ใต้ร่มเช่าเก้าอี้เช่าร่ม พอเดินลงมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ทรายขาวๆอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะ มีแต่ทรายขาวๆแล้วก็มีคนเล่นเดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้ดูค่ะ ชายหาดก็เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆมันโล้นๆค่ะ คือไม่มีร่มไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรให้ นั่งเล่นเลยไม่รู้นะคะว่ามีคนมาช่วงเย็นหรือเปล่า อย่างนี้ต้องลองออกมาชมดู ทิวทัศน์ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะชายทะเลค่ะ มีแต่แดด มีแต่แดดมีคนหาเก็บปูเก็บปลาฝรั่งมีก็ไม่กี่คนค่ะ ไม่มีที่นั่งเล่นกะว่าจะมานั่งเล่นสักหน่อยหรือจะไปนั่งตรงไหน เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆก็มีแต่คนไทยมานิดๆหน่อยๆมาปูเสื่อ เอาเสื่อมาปูที่ชายหาด แล้วก็นั่งทานอาหารกันค่ะ มีครอบครัวหนึ่ง มาจากอีสานค่ะคุณยายค่ะบ้านนอกเราเอง บอก เห็นคนเดินผ่านมาก็บอกว่ามากินข้าว <laughs> อย่างนี้เลยค่ะมากินข้าวรู้จักไม่รู้จักก็เรียกมากิน <laughs> ก็ถ่ายคร่าวๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีที่นั่งคิดว่าคงไม่นั่งเลยค่ะ เก้าอี้สักตัวก็ไม่มี ร่มก็ไม่ค่อยจะมีค่ะเดี๋ยวต้องกลับแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็มาดูคร่าวๆไว้ เดี๋ยวขาออกเดี๋ยวจะถ่ายซอยขาเข้ามาเมื่อกี้ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ มีแค่นี้ค่ะไม่มีอะไร คิดว่าจะไม่ลงทะเลหรอกค่ะเพื่อนๆปกตินี้ไม่เป็นชอบนะคะถ้ามีร่ม มีเก้าอี้อย่างเงี้ย จะลงเล่นเลยค่ะ น่าเดินค่ะน่าเดินมากๆชอบเดินทะเลเดินออกกำลังกายแดดออกก็เดินได้ค่ะ เพราะว่า แดดแรงแต่ลมเย็นค่ะมันก็ไม่เท่าไหร่ เดินไปฝั่งที่มันมีร่มค่ะเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีคุณยายสองท่านนั่ง อยู่กับเสื่อประมาณ 4-5 ผืนค่ะ เป็นเสื่อปูบนทราย ถามคุณยายว่ามีเก้าอี้มีร่มไหม แกบอกว่าไม่มี วันนี้เป็นวันหยุดเขา จะเปิดพรุ่งนี้ แม่เป็นถามแล้วพรุ่งนี้มี ร่มมีเก้าอี้กลางวันเหรอเขาบอกว่ามีเขาปิดวันนี้วันเดียว เดี๋ยวก็ ดูก่อนสิคะ เดี๋ยวก็ดูก่อนค่ะว่า พรุ่งนี้ ตัวเล็กจะงอนแม่ไหม จะไปไหนยังไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่าย ข้าง ในซอยเนี้ยค่ะทั้งสองฝั่งเขามีขายของ แต่ร้านเปิดก็มีร้านปิดก็มีแต่เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันปิดค่ะ เดี๋ยวให้ชมค่ะ แล้วก็กะว่าจะไปนวดเห็นร้านนวดอยู่ ตรงนู้นเดี๋ยวจะไปนวดสัก2 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ พักผ่อน <laughs> ผ่อนคลายค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะ มีเพลงค่ะเมื่อกี้นี่ยืนอยู่ที่ ชายหาดก็มีเพลงเขาเล่นโทรศัพท์แล้วมันดัง ก็กลัวติดลิขสิทธิ์ก็เลย เลื่อนไปหน่อยหนึ่งแต่ก็พูดไปเยอะแล้วเพิ่งสังเกตว่ามีเพลงก็เลย ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดินถ่ายอย่างนี้เลยค่ะตามตลาดตามอะไรมีเพลงเข้ามา วิทยุบ้าง จากโทรศัพท์บ้างแม่เป็นลบไปหลายคลิปอยู่ค่ะนี่ก็มีค่ะ ของทะเล ก็สัญลักษณ์ ส่วนมากจะเป็นหอยค่ะ ขายหอย
ดูก่อนได้นะคะ
ก็จะมี ของขายทั่วๆไปค่ะ
พอแม่เพ็ญเดินมาถึงปากซอย ก็เดินเข้าไปจะไปกราบ หลวงปู่นาคไปขอพรท่านก็บังเอิญผู้ชายคนนี้ที่ใส่ชุดดำอยู่ตรงหน้าจอนะคะ ทำนั่นทำนี่อยู่ เขาตามแม่เพ็ญมา เขาก็มาขอตังค์เขาก็บอกว่าเขาตกงานเขาไปล้างจานรับจ้างอย่างนั้นอย่างนี้ ที่อยู่ไม่มีไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เขาก็พูดสารพัดเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เลยให้ตังค์เข้าไปนิดหน่อยแม่เพ็ญก็ไปซื้อดอกไม้ จะมา บูชาพระ ก็กะว่าจะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินิดหนึ่ง แล้วแม่เพ็ญไม่มีสมาธิเพราะว่าผู้ชายนี้ คนนี้เลยค่ะเขามีพิรุธเหมือนกับว่าเขาจะรอให้คนลงไปจาก ที่กราบพระให้หมด อันนี้คิดเอาเองนะคะ กลัวว่าเขาจะไปงัดตู้งัดอะไรเพราะว่าเขาไปด้อมๆมองๆทำนั่นทำนี่ คือเขาจะรอให้คนไปให้หมดนะคะ แล้วเขาก็เดินไปที่ตู้บริจาค ตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าตู้บริจาคจะมีอยู่หลายตู้ อยู่ข้างๆแล้วก็ด้านหลังพระ แล้วเขาก็ทำนั่นทำนี่ไม่ไปสักที แม่เพ็ญเห็นพิรุธก็เลย จับภาพค่ะแอบถ่ายภาพเขาแล้วเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แม่เพ็ญก็ไม่มีสมาธิไม่ได้นั่งสมาธิจุดเทียน บูชา ถวายดอกไม้เฉยๆ แม่เพ็ญก็สังเกตเขาเขาก็ คงจะรอให้แม่เพ็ญไปแหละค่ะ แม่เพ็ญก็ไม่ไปสักที เหลือแม่เพ็ญคนเดียวเขาก็ไม่ไปเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ไป เขาก็ทำนั่นทำนี่ทำเป็น นั่นปิดทอง ทำนั่นทำนี่คือแต่งพระจับพระนั่นนี่สารพัดนะคะเพื่อนๆให้รู้ว่ามีงานทำ หรือดูแลหรือปิดทองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยายเพ็ญก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ สังเกตการณ์
ได้ออกมาจากวัดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้นั่งสมาธิเลยค่ะ คือจิตมันไม่สงบเท่าไหร่ วันนี้ แล้วก็เป็นห่วงลูกที่ไม่มาด้วย และอีกอย่างหนึ่ง มีคน มีพิรุธนะคะ คือ คนเขาเข้าไปวัดเมื่อกี้ พอเห็นแม่เพ็ญเข้าไปเขาก็ มาขอตังค์เลย ก็ให้ไม่เยอะหรอก เขาก็ไม่ออกจากวัดค่ะ ก็ แม่เพ็ญก็อยู่นานอยู่สังเกตเขาก็เลยออกมา เขาก็เลยเป็นคนสุดท้ายก็เลย เอ้ย เราจะไปนั่งเฝ้านั่ง สังเกตการอยู่ก็ไม่ได้ <laughs> ก็เลยออกมา เห็นคนขายลอตเตอรี่อยู่สองคน อยู่ตรงทางออกก็เลยถามเขาว่า เป็นคนที่นี่หรือเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก บอกว่าไม่รู้จัก เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะคอยสังเกตการณ์เขาว่าอย่างนั้น แล้วแม่เพ็ญลงมาจากโบสถ์เขาก็ ลงมาไล่กันเลยค่ะ แต่เขาก็ ไป อีกตู้เป็นตู้ปัจจัยเป็นตู้ทำบุญตรงที่เขาถวายกระเบื้องขายถวายอะไรอ่ะ แต่ได้บอกเขาเอาไว้แล้ว คนในวัดนะคะหลวงพ่อก็อยู่ที่นั่นองค์หนึ่ง พระค่ะ ท่านอยู่ที่นั่นด้วย ท่านก็ได้ยิน ก็เลยออกมาค่ะ วัดหลวงพ่อนาค ข้ามถนนค่ะเพื่อนๆอยู่ด้านหลังออกมาแล้วที่เห็นนะคะ วัดหลวงพ่อนาค หัวหินค่ะ ชื่อวัดหัวหินค่ะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้เข้าไปกราบ หลวงพ่อนาคเนาะ ทำบุญนิดๆหน่อยๆสะสมกันไปค่ะเพื่อนๆไปเดิน กลับบ้านเลยค่ะทีนี้